อยากเห็นหน้ากันใช่ป่าว จัดให้
อยากเห็นหน้ากันใช่เปล่าจัดให้ด้วย คือรูปเนี้ยนะครับผมเขาไปเอาปากใครไม่รู้มาใส่นะครับผมทุกคนซึ่งจากที่ผมรู้จักพี่เนมเนี่ยคือไม่ใช่นะครับเพราะว่าพี่เนมดัดฟันนะครับผมทุกคนผมไปถามพี่เนมมาว่าอันเนี้ยใช่หน้าพี่เนมไหมเขาก็บอกว่าใช่นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นแชทให้ดูว่าเขาบอกว่าใช่จริงๆนะครับผมทุกคนใช่คือพี่เองเห็นไหม ว้าวนมัสการนมัสการ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอะเป็นไงคิดถึงผมกันไหมครับผม หายไปนานเลยครับผมเกือบ1 สัปดาห์เลยครับผมไม่ใช่เลยหรอกนะฮะคือช่วงนี้ยุ่งๆกับเรียนโปรเจกต์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือผมกำลังจะไป stream เกมที่แอป Nimo TV นะครับผมก็อย่าลืมไปดูกันนะฮะ live stream ใน Nimo ทุกวันเลยนะครับผมตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 2-3 ทุ่มเลยนะครับผมโอเคมาวันนี้เพื่อนๆสงสัยกันไหมว่าสรุปแล้วเนี่ยหน้าพี่เนมที่แท้จริงเนี่ยเป็นใครเป็นอะไรยังไงคือวันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนว่าพี่เนมเนี่ยเฉลยเองเลยนะครับผมสรุปแล้วเนี่ยพี่เนมเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมทุกคนคือผมเนี่ยไปเจอหน้าพี่เนมในแอป TikTok มานะครับผมทุกคน ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วก็อยากเห็นแล้วนะครับผมต้องช่วยกันกระทืบไลค์คนละ1ไลค์แล้วใครคิดว่าพี่เนมหล่อช่วยกันคอมเมนต์นะครับอย่าเพิ่งดูตอนที่เปิดนะอย่าเพิ่งดูตอนที่ผมเอาคลิปมาให้ดูนะต้องคอมเมนต์ก่อนว่า เนี่ยคิดว่าพี่เนมหล่อไหมนะลองคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับผมทุกคนโอเคแต่ก่อนอื่นนะครับผมทุกคน Free Fire เนี่ยมันมีอัปเดตมาใหม่อีกแล้วนะครับผมนี่เลยครับผมหมีข้างระห่ำเมืองนะครับผมกิจกรรมใหม่หมีข้างระห่ำเมืองไต่ขึ้นไล่ล่าหมีหนีมาเปนะครับผมระยะเวลากิจกรรมก็ตามนี้เลยนะครับผม2นะครับผม JAI ใจหรือเปล่าไม่รู้ครับผมเจ้าหน้าที่หน่วยสวัสดสวัสดเยอะ อ่านผิดหรือเปล่าวะล่อโหด reload auto นะครับผมได้ที่ตู้ Lucky Royale ตั้งแต่วันที่นี่เลยครับผมตามที่ขึ้นไว้เลยนะครับและอันสุดท้ายนะครับผมปฏิบัติการลดราคา1วัน Free Fire X ทรชนคนปล้นโลกนะครับผมปฏิบัติการลดราคา1วันลดราคา Lucky Royale นะครับผมระยะเวลากิจกรรมก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปส่อง TikTok ที่ผมเนี่ยได้ไปเห็นเลยดีกว่านะครับผมนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมลุย
A few moments later.
โอเคครับผมคุณผู้ชมครับผมนี่เลยนะครับผมเรามาที่ account ของพี่เนมกันเลยนะครับผมผู้ติดตาม 3,600,000 คนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนนะครับผมเพื่อนๆเคยเห็นคลิปหลุดบ้างหรือเปล่านะครับผมแต่อ่ะเดี๋ยวเราดูคลิปล่าสุดก่อนดูคลิปล่าสุดก่อนมา
They say before you start a war, you better know what you fighting for.
นี่มันเสียงพี่เต้แตงโมนี่หว่า <laughs> โอ้ยอะไรวะเฮ้ยทำไมพี่เต้เขาร้องเพลงอะไรของเขาวะโอ้ยพี่สอนผมร้องมานะเสียงแบบเนี้ยผมร้องไม่ได้เสียงแบบนี้ โอ้ยโอ้ยสุดยอดว่ะดูต่อดูต่อ
กินแล้วต้องใช้ไง กินนะกิน
โอ้ย นี่ใช่ลูกพี่เนมปะเนี่ยโอ้น่ารักอ่ะ โอ้ย น่ารัก
กินมั่ง
เห็นเหมือนเขานอนตักพี่กี้นะครับผมแต่ความจริงเนี่ยคือผมเองนะครับผมคือผมเนี่ยไปใส่วิกนะครับผม <laughs> ความจริงกับพี่เนมเขาชอบผมนะครับผมแต่ผมเนี่ยแบบว่าคือเขาคบพี่กี้บังหน้านะครับผมความจริงเขาคบกับผมนะฮะอันนี้ผมพูดจริงนะครับผมทุกคน ไหนอุ้ยนี่คลิปนี้1,400,000คลิปนี้1,400,000เอ้ยเหมือนจะเห็นหรือเปล่าคลิปนี้ดู
ไอ้จ๋าครับหิวข้าวจังเลย
แล้วลูกจะกินอะไรอะลูก
ลูกจะกินอะไร
อยากกินพิซซ่าอยากกินเค้ก อยากกินไส้กรอก
กินไส้กรอกด้วย
แค่นี้อิ่มไหมครับ
ไม่อิ่มต้องเอาเยอะ
หรอ
น่ารัก นี่ครับทุกคนเลยไงเห็นไหมครับพี่เนมน่ารักมากเลยนะทุกคนสังเกตไหม
เอาละครับ7โหลชาว TikTok ด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีคำถามที่ คนโง่จะตอบไม่ได้นะครับคนสวยมวยอ่ะแล้วผมจะดูที่ว่า บรรดาลูกศิษย์ของผมจะตอบได้หรือเปล่าทีม นี่พูดตาม
มีผมด้วยคลิปนี้
พูดตามก่อนนะสีแดง สีเขียว
สีเขียว
สีเหลือง
สีเหลือง
สีม่วง
สีม่วง
สีฟ้า
สีฟ้า
สีเขียว
สีเขียว
สีเหลือง
สีเหลือง
สีม่วง
สีม่วง
สีแดง หญ้าสีอะไร
สีเขียว หญ้าสีฟ้า
เอาใหม่เอาใหม่พูดตามใหม่พูดตามใหม่พูดตามใหม่เดี๋ยวเขาหาว่าโง่
นี่ความจริงผมรู้นะอันเนี้ย
สีฟ้า สีเขียว สีเหลืองหญ้าสีอะไร
สีเขียว
พูดตามนะพูดตามนะ
เขาบอกให้พูดตามเว้ยทุกคน
พูดตามพูดตามพูดตามจะได้ไม่โง่สีแดง สีเขียว สีเหลือง หญ้าสีอะไร
หญ้าสีอะไร
คือเขาให้พูดตามเว้ยเขาถามว่าหญ้าสีอะไรเขาไม่ได้ให้ตอบเว้ยเขาให้พูดตามเว้ยแล้วตอนนั้นกว่าผมจะคิดได้คือผมโอ้โหตั้ง3 รอบกว่าจะคิดได้นะครับผมนะทุกคนนี่ก็เป็นความน่ารักของพี่เนมนะครับทุกคนแต่ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าหน้าพี่เนมที่แท้จริงเนี่ยนะครับผมเป็นยังไงนะครับผมเนี่ยได้ลอง search คร่าวๆนะครับผมใน TikTok นะครับผมว่า หน้าพี่เนมนะครับผมหน้าพี่เนม นี่พอผมมาปุ๊บนะครับผมก็เจอหลายคลิปเลยนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้
อยากเห็นหน้ากันใช่เปล่า จัดให้
อยากเห็นหน้ากันใช่เปล่าจัดให้ด้วย คือรูปเนี้ยนะครับผมเขาไปเอาปากใครไม่รู้มาใส่นะครับผมทุกคนซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าที่จากที่ผมรู้จักพี่เนมเนี่ยคือไม่ใช่นะครับเพราะว่าพี่เนมดัดฟันนะครับผมทุกคนโอเคครับทุกคนผมไปเจอคลิปหนึ่งมานะครับผมแบบว่าเห็นหน้าพี่เนมชัดเจนเลยนะครับผมไปถามพี่เนมมาว่าอันเนี้ยใช่หน้าพี่เนมไหมเขาก็บอกว่าใช่นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นแชทให้ดูว่าเขาบอกว่าใช่จริงๆนะครับผมทุกคนโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมกระทืบไลค์คนละ1ไลค์ก่อนนะครับแล้วคิดว่าพี่เนมหล่อไหมนะครับผมคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผม5 4 3 2 1แล้วไป นี่แหละครับ100,000ไลค์และนี่แหละครับผมทุกคนคือหน้าพี่เนมที่แท้จริง ดู นี่เห็นไหมเนี่ยหน้าพี่เนมของแท้ ไม่ติงนางผมถามจริงทุกคนเชื่อผมไหม มันไม่ใช่ครับทุกคนคือผมปั่นเล่นนะครับผมนะมันคือหน้าสอนรามนะครับแล้วสอนรามเนี่ยไปย้อมผมเหมือนพี่เนมครับผมแล้วทีนี้นี่เดี๋ยวผมเปิดแชทให้ดูนะฮะพี่เนมครับอันนี้คือพี่เนมใช่ไหมครับแล้วผมก็ส่งรูปนี้ไปครับผมบางคนอาจจะบอกว่าสอนรามหรือเปล่านะครับผมความจริงแล้วเขาบอกว่าใช่ใช่คือพี่เองเห็นไหมทุกคนครับรู้ได้แล้วนะครับผมว่าสอนรามเนี่ยกับพี่เนม MNJ เนี่ยคือคนเดียวกันครับทุกคนแต่ตอนที่เขาใส่แมสเนี่ยคือเขาใส่หน้ากากอีกหนึ่งชั้นนะครับเอาง่ายๆคือเป็นร่างศัลยกรรมร่างสองของเขานะครับทุกคนถ้าไม่เชื่อนะครับผมทุกคนเดี๋ยว <laughs> ทุกคนไปถามพี่เนมก็ได้นะครับผมไม่ก็เดี๋ยวรอดูก็ได้นะครับทุกคนว่าพี่เนมเขาจะออกมาบอกว่ายังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะโพสต์คลิปนี้ลง TikTok ด้วยนะครับผมนะหยอกเล่นหยอกเล่นนะครับผมสอนรามก็คือสอนรามพี่เนมก็คือพี่เนมนะครับผมนะทุกคนต้องแยกแยะนะครับผมนะบางคนส่งคลิปนี้มาให้ผมดูนะครับผมก็บอกว่าเนี่ยคือพี่เนมฮะมันความจริงมันไม่ใช่นะฮะ ลืมบอกไปครับผมทุกคนวันนี้นะครับผมเนี่ยจะทำการเล่นเกม Among Us หรือเกมที่แบบว่าเป็นฆาตกรตอแหลใส่กันอะไรเงี้ยถ้าอยากดูผมเล่นกับแก๊งสวยมวยแล้วก็เล่นกับพี่เนมสดๆนะครับผมทุกคนก็ตามมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมในแอป Nimo TV นะครับชื่อ Channel ว่า DJ DREAMERTH นะครับผมเหมือนใน YouTube เหมือนชื่อ Channel YouTube เลยนะครับไลฟ์ใน Nimo ทุกวัน 6 โมงเย็นถึง 2-3 ทุ่มเลยนะครับผมก็จะมีทั้งเกม FreeFire Among Us หลายๆเกมเลยนะครับผมอยากให้ดูอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็เข้ามาดูกันได้นะครับเพราะมันไม่ได้มีแค่เล่นเกมมีหลายๆคอนเทนต์ให้แบบว่าได้รับชมกันเลยนะครับแบบสดๆนะครับผมในแอป Nimo TV นะครับโอเคครับทุกคนสำหรับการเปิดหน้าพี่เนมนะครับผมต้องบอกเลยว่าคือมันเปิดยากมากนะครับผมนอกจากไปโปะยาสลบเขานะครับผมแล้วก็เปิดนะครับผมทุกคนซึ่งการโปะยาสลบเขาเนี่ยคือผมได้บอกกับคนดูไว้แล้วในคลิปที่แล้วว่าถ้า channel ผมเนี่ยถึง4ล้านซับเมื่อไหร่นะผมจะทำคลิปนี้ให้ทุกคนออกมาแน่นอนเพราะว่า ยังไงซะมันก็ต้องเปิดหน้ากากได้แน่นอนนะครับผมยังไงซะก็ต้องเปิดหน้ากากพี่เนมได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆคิดดูนะโปะยาสลบปุ๊บนะคือคนมันหลับแล้วอ่ะยังไงก็ไม่มีทางฟื้นมาเอามือปิดปากหรืออะไรได้หรอกนะครับผมเพียงแค่ทุกคนกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ถึง4 ล้านซับไวๆนะครับผมนะผมจะไปโปะยาสลบพี่เนมและถอดหน้ากากอีกรอบหนึ่งนะครับผมเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่ผมเนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ผิดหวังในตัวผมนะครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมชาวนมัสการแล้วก็ชาว7โหลทุกคนนะผมเจอกัน6 โมงเย็นนะครับผมนะโอเคครับผมบ๊ายบายครับ นมัสการ